สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้านะครับของการ เพาะกล้ามะริดนะครับผม ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของมะริดที่เพาะไว้ ระยะเวลาหนึ่งนะครับ อัตราการงอกนะครับก็ เจริญเติบโตดีนะครับสำหรับกระบะนี้ก็ งอกได้สวยนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกกระบะหนึ่งนะครับ กระบะนี้ก็ สวยเหมือนกันนะครับผม ก็ขึ้นมาหลายต้นนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับที่ เป็นการเรียนรู้แล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม เดี๋ยวผมจะ คุยเรื่องข้อผิดพลาดนะครับ ก็คืออย่างอย่างอย่างเช่นต้นนี้นะครับเนี่ย อย่างต้นนี้ ต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ก็คือไหม้นะครับ เนี่ย เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็คือเน่านะครับ เน่า ก็เนื่องจากว่า ตอน ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าตอนที่เราทำการควบแน่นเนี่ย เพื่อให้มันเกิดรากงอกเนี่ย นะครับ ถ้ามันรากงอกออกแล้วนะครับ ถ้ามันรากงอกออกแล้ว เราเอามาลงถุงแบบนี้นะครับ ลงถุงแบบนี้ ไม่ต้องปิดนะครับ ไม่ต้องควบแน่น เพราะว่าถ้าเกิดการควบแน่นแล้วเนี่ย ไอน้ำมันจะมาเกาะตรง ตรง ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงหมวกมันตรงนี้ แล้วก็อ่ามันจะทำให้ มันจะทำให้ยอดตรงนี้เน่านะครับเนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็นข้อผิดพลาดและบทเรียนนะครับ ให้เพื่อนๆ ที่จะทำการเพาะมะลิได้ รู้ไว้นะครับผม ก็ผมทดลองมาแล้ว อย่างนี้นะครับเนี่ย อย่าง อย่างเงี้ยฮะ มันเน่า เดี๋ยวถอนเลย มันเน่าข้างในนะครับเนี่ย เนี่ย มันเน่าอยู่ข้างในเลยนะครับ เนี่ย มันเน่าข้างใน ก็ที่มันรอดนะครับ วันนั้นผมมาแกะมาบีบนะครับ ก็อย่างเช่นเนี่ยฮะ ใบ ใบไม่ไหม้ตรงเนี้ย เนี่ยคือมันเน่านะครับ เราต้องมาช่วยมัน ถ้าเกิดว่า เราบีบ บีบมันไม่ทันนะครับ คือเราต้องเปิด เปิดตัวนี้ออก ถ้าเราเปิดไม่ทัน อัตราการเน่า ความเสียหายก็จะเกิดขึ้น ตัวนี้ต้นนี้ต้องมาลุ้นอีกนะครับ ว่ามันจะเกิด เกิดหรือเปล่า เนี่ย อย่างต้นนี้ฮะ มีการเน่า ตัวนี้ผมมาบีบทัน แล้วอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวดู ดูก่อนต้นนี้ ต้นนี้ก็ เน่าเหมือนกันนะครับ ยอดเน่า แต่ต้องลุ้น ลุ้นว่ามันจะมีการผลิยอดแตกยอดออกมาใหม่หรือเปล่านะครับ ก็เสียหายไปหลายต้นอยู่นะครับ เนื่องจากว่า ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับ อีกกระบะหนึ่งนะครับ ข้างบนก็ เนี่ยนะครับ ก็งอกยังไม่เยอะ อย่างอย่างเช่นตัวอย่างเงี้ยเนี่ย ผมต้องมาช่วยมันต้องมาช่วย บีบออกนะครับบีบให้มันเปลือกมันแตกเพราะว่าถ้าเปลือกมันไม่แตกเนี่ย มันจะมีความชื้นสะสม เนี่ยอย่างนี้ครับผม ต้องต้องมาช่วยมันให้ให้ บีบให้มันออกนะครับมันถึงจะรอด ก็ ประมาณนี้นะครับ อี พี ห้า นะครับสำหรับต้นกล้ามะริดที่เราเพาะไว้ ก็ถือว่าสวยงามนะครับผม นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นานต้นโตสวยดี ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับชมนะครับผม ก็คลิปนี้ ก่อนไปทำงานก็แวะมา ดูมะริดก่อนไปทำงาน ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติเป็นช่อง สำหรับคนรักเกษตรนะครับผมถ้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือคำติชมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ยินดีทุก คอมเมนต์ทุกคำติชม แล้วก็น้อมรับทุกคำชมนะครับผมขอบคุณมากครับจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติสวัสดีครับ